อธิบายวิธีใช้เครื่องแว็กลูกกลิ้งแบบอุ่นร้อนแบบคร่าวๆค่ะ อุปกรณ์เครื่องแว็กค่ะ ครีมแว็ก ผ้า ผ้าสำหรับใช้แว็ก ออย และกระดาษทิชชู่ มาเบิ่งวิธีใส่กันค่ะ เปิดฝาออก เปิดฝาเครื่องแว็กออก ใส่ครีมแว็กเข้าไป แบบนี้เลยจ้ะ เปิดฝาตัวนี้ออกนะคะ ปิดฝาเครื่องแว็ก เสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กเลย เข้าไหม แล้วไฟจะออกแบบนี้ค่ะ เสียบปลั๊กทิ้งไว้ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีนะทุกคน แล้วทีนี้แว็กข้างในจะละลาย พอแว็กละลายแล้ว ให้เฮา คว่ำ คว่ำหัวเครื่องแว็กลง ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็เปิดฝาออกค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแว็กที่เฮาเปิดใหม่ เฮาก็ดึงกระดาษตรงนี้ออกเลย ดึงออกเลยค่ะ ดึงออกไปเลย แบบนี้ กลิ้งไปตามแนวขน กลิ้งไปตามแนวขน เวลาดึง ให้ทาบผ้าไป แล้วก็ดึงย้อนขน ดึงย้อนขน ส่วนออย กับกระดาษทิชชู่มีไว้เฮ็ดหยัง ก็คือถ้าสมมุติว่ามันติด มันเหนียวติดมือ เฮาก็สามารถเอาออย ใส่ในกระดาษทิชชู่ ใส่ไปในกระดาษทิชชู่ แล้วก็เช็ด เช็ดที่มันเหนียว ที่มันบ่ออก ส่วนผู้ใดสนใจพิกัดแว็กลูกกลิ้งค่ะ ใช้ง่าย ใช้สะดวก แล้วก็ขวดหนึ่งนี่สามารถใช้ได้ประมาณ สี่ห้า เทื่อค่ะ แล้วแต่ผู้ใดคนน้อยคนหลาย ตามในตะกร้าได้เลยค่ะ